เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส
หายไปไหนของเขานะ
อ๋อคุณจันคะ แหม สวยไม่ส่างเลยนะคะ ผ่านไปกี่ปีกี่ปีเนี่ยก็ยังสวยเหมือนเดิม
<laughs> ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะดิฉันแค่เป็นคนชอบดูแลตัวเองก็เท่านั้นเองอะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวค่ะ ดูแลตัวเองดีอย่างนี้แล้วเรื่องสามีล่ะคะดูแลดีหรือเปล่า
<laughs> เรื่องนั้นมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ จะเป็นห่วงก็แต่เรื่องเดียว
เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็เรื่องที่ไอ้พวกต่ำๆเนี่ยชอบเอาไปต่อความยาวสาวความยืดกันยังไงล่ะคะ แหมแต่เรื่องแบบนี้มันก็ห้ามกันยากนะคะ เพราะว่าพวกต่ำๆเนี่ยวันๆมันก็ดีแต่นินทาชาวบ้านเข้าไปวันๆ <laughs> คงจะอิจฉานะคะ เพราะว่าชีวิตตัวเองเนี่ยมันเจอแต่เรื่องเน่าๆมาเยอะ ขอตัวก่อนนะคะ
เชิญค่ะ
เอารูปนี้ไป ไปส่งให้ตำรวจทุกสอนอ กำชับด้วยว่า ต้องจับตัวคนในรูปนี้มาให้ได้
แล้วจะให้บอกว่า จับเขาทั้งคู่ในข้อหาอะไรเหรอครับ
ข้อหาอะไรก็จับมาเถอะนะ เป็นตำรวจมากี่ปีแล้วไม่รู้เลยไงว่าข้อหามันมีอะไรบ้าง รีบไปจัดการ แล้วมารายงานไป
ครับ
คุณพี่ มันทิ้งคุณพี่ไปอยู่กับชูแล้วคุณพี่จะตามมันอีกเหรอคะ
ฉันจะทำอะไร มันก็เรื่องของฉัน
แต่คุณพี่ควรจะแยกแยะระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว
ฉันมีอำนาจ ฉันจะทำอะไรก็ได้ เธอไม่เกี่ยว
อ้าวจัน ทำไมมายืนอยู่คนเดียวตรงนี้ล่ะ
คุณอาคะ จันมีเรื่องอยากจะขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะ
ท่านครับ คือเรื่องที่ท่านสั่งให้ผมไปทำครับ ผมไม่สามารถทำให้ท่านได้แล้วนะครับ
ฮะ เพราะอะไร
คือไม่ทราบว่าท่านอธิบดีทราบได้ยังไงครับ แต่ท่านสั่งให้ผมระงับเอาไว้นะครับ
คุณคิดว่าคุณมีอำนาจอยู่คนเดียวหรือไง ฉันก็มีอำนาจที่จะจัดการทุกอย่างได้เหมือนกัน ออกรถ
ครับ
ตอนแรกอ่ะครูท่านตั้งใจจะเปิดเป็นร้านอาหาร แต่ท่านไม่มีเวลาดูแลก็เลยทิ้งไว้ หวังว่าจะอยู่กันได้นะครับ
โอ้ย สบายมากครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมลำบากกว่านี้อีกครับ สำหรับผมนะ ที่นี่เนี่ยยังกับในวังเลยครับ จริงไหมครับพี่ดา
ถ้ารินอยู่ได้ พี่ก็อยู่ได้จ้ะ ความจริงที่นี่ก็ไม่เลวเหมือนกันนะ อยู่ในเมืองสัตหีบ ถ้าเราตกแต่งที่นี่อีกสักนิดนึง เอาวงดนตรีมาลง แล้วก็มีรินร้องเพลงทั้งคืน ที่นี่คงจะเป็นร้านอาหารของเราได้เลยนะริน
งั้นผมไปเตรียมที่นอนมาให้แล้วกันนะครับ
เออเดี๋ยว ผมเอากระเป๋าไปเก็บก่อนนะครับ
เดี๋ยวพี่ช่วยจ้ะ
พี่ดา พี่ดา ผมว่าพี่ดาอยู่เฉยๆดีกว่าครับ ยิ่งไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ด้วย เดี๋ยวผมจัดการทุกอย่างเองนะ
ริน พี่ขอบใจมากนะ ที่อุตส่าห์มาอยู่เป็นเพื่อนพี่
ไม่เป็นไรครับ
ริน ไม่ต้องห่วงสองคนนั้นนะ เขาไม่ทำร้ายกันหรอก เขาเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
หลายวันมานี้ เพ็ญต้องลำบากมากแน่ๆเลย
แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม เรือนแพ ล่องลอย คอยความรักนานมา